สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอตาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายความรักของชาวราศีมังกรให้นะคะ ก็มังกรก็คือชาวตั้งแต่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาถึง 21 มกราคม ประจำเดือนเมษายน 2563 นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแม่หมอจะเข้าการทำนายคลิปอย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้จะทำหลายคลิป ก็ไพ่ประจำตัวของชาวราศีมังกรนะคะวัน ของเดือนเมษายนไพ่ใบแรกได้ไพ่5เหรียญ5เหรียญเนี่ย รู้สึก อารมณ์แบบน้อยใจนิดนึงนะคะ น้อยใจงอนคนรักเดินออกมา เพราะว่าบางท่านอาจจะโดนปฏิเสธ โดนคนรักแบบ ปฏิเสธบางสิ่งบางอย่าง แล้วเรารู้สึกเราเสียใจมาก เราน้อยใจมาก เราก็เลยเลือกที่จะแบบเดินออกมา บางท่านเนี่ยถ้าเรื่องการเงินเนี่ยเรียกว่าการเงินค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ เพราะไพ่ Oracle ก็ติด Finances and Career ไพ่เกี่ยวกับการเงินนะคะ ก็ในช่วงยุคโควิดก็จะหาเงินยากเป็นปกติเนาะ แต่ถามว่า ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยมังกรง้อใครอะไรยังไงไหมไม่นะคะ เป็นคนไม่ง้อคนศักดิ์ศรีค่อนข้างเยอะ หยิ่งเหมือนกัน แล้วก็ถ้าโดนใครปฏิเสธเนี่ยมังกรก็จะแบบไม่เป็นไรโอเคไม่พูดแต่ฉันจำ จะเป็นลักษณะงั้นในเรื่องความรักก็เหมือนกันถ้าปฏิเสธโอเคไม่เป็นไรไม่ง้อฉัน แบบฉันมีทางของฉันฉันก็ไปของฉันได้คืออาจจะน้อยใจแค่น้อยใจเฉยๆอะค่ะอารมณ์แบบไม่เป็นไรโอเค แต่ทีเนี้ยสิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ต่อให้มีปัญหาอะไรนะคะกับคนที่แบบคนรักเนี้ยแต่คุณก็กลับมาดีกันส่วนคนโสดนะรักใหม่โผล่เข้ามานะคะ คนที่มีคู่อ่ะคนเนี้ยอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณเลยนะเพราะว่าตำแหน่งคนรักได้ไพ่2ถ้วยเขาก็รักคุณเขาก็รู้สึกกับคุณค่ะ ว่าคุณเป็นคนที่ใช่อะไรเงี้ยเหมือนว่าอารมณ์แบบงอนๆกันนะแค่นั้นแหละ ทีเนี้ยอุปสรรคและปัญหาเนี่ยบางทีการพูดคุยกันการปรับความเข้าใจกันเนี่ยตัวนี้มันติดหนึ่งนะตัวคุณเองอาจจะไม่พูดหรือตัวเขาอาจจะไม่พูดแล้วก็รู้สึกว่าเราพยายามแล้วแต่แบบเราไม่อยากจะพูดคุณดูที่การกระทำเราได้ไหมแต่คือเขาอาจจะไม่ได้ดูไงหรือคุณรู้สึกว่าเขาไม่ดู เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่เราพยายามแล้วแต่เขาแบบเขาไม่เห็นค่าเราเลยอะไรอย่างงี้ ก็ดูแล้วเดือนนี้ขาดในเรื่องของการสื่อสารนะคะแล้วก็อาจจะแบบไม่คุยกันตรงๆแล้วก็จะทำให้เป็นอุปสรรคในเรื่องของความรักเดือนนี้ได้ ความรู้สึกนึกคิดได้ไพ่9ดาบกับอัศวินถือเหรียญ9ดาบก็คิดเยอะค่ะคิดเยอะคิดมากแล้วก็คิดไปเองบางท่านก็กุ้มกังวลนอนไม่หลับคิดเยอะเอาไงดีหาเงินยังไงดีอัศวินถือเหรียญก็อาจจะแบบคิดเรื่องเงินเอายังไงดีเรื่องเงินดีหรืออาจจะคิดถึงชาวราศีมังกร พฤษภกันคือเป็นคนธาตุดินเหมือนกันนะคะเป็นลักษณะคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยพูดคุณอาจจะคิดถึงเขาหรือรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจเรานะเขาไม่เห็น จะแบบมาจีบเราใหม่เลยไม่เห็นมาหวานฟุ้งฟิ้งเลยทำไมเขาหันหลังดูเฉยชายใส่เรา คุณอาจจะคิดอย่างนั้นนะคะ หรือตัวคุณเองรู้สึกว่าบางทีเราอยากจะนิ่งดูบ้างเราอยากจะลองอยู่กับตัวเองดูบ้างคืออัศวินเหรียญเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาความรู้สึกของตัวเองมาเป็นที่ตั้งนะคะดูว่าอะไรแบบดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดอาจจะเป็นตัวคุณคิดแบบนี้หรืออาจจะเป็นคนรักที่คิดแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ปัจจุบันได้ไพ่สี่ไม้เท้าก็กลับมาดีกันค่ะนะ อะไรที่มีปัญหาการงอนการงุ้งงิ้งอะไรอย่างเงี้ยงองแงงเนี่ย ก็กลับมาดีกันอยู่ดีอะค่ะได้ไพ่สี่ไม้เท้ากับ2เหรียญก็คือกลับมาแต่ก็เดี๋ยวก็มีปัญหากันเหมือนกับว่า แก้วที่ไม่มีรอยร้าวอะมีปัญหากันเดี๋ยวมันก็แบบมันก็ระแวงอะเพราะว่าในมันมีไพ่ราชินีถือถ้วยคือเป็นผู้หญิงที่อ่อนไหวมากคือพูดจานิดๆหน่อยๆเนี่ยช่วงเนี้ยเดือนเนี้ยอาจจะแบบอารมณ์อาจจะไปไวหรืออาจจะหมายถึงอดีตก็ได้นะคะแบบอารมณ์แบบค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายแต่ว่าสี่ไม้เท้าขึ้นมาตำแหน่งปัจจุบันไพ่ดีโอเคค่ะก็จะได้กลับมาคุยกันพูดคุยกันแต่เหมือนว่าคุณกับเขายังต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่นะคะมีไพ่2เหรียญยังต้องปรับตัวกันอยู่ อนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ไพ่3เหรียญก็จากที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยเนี่ยอนาคตแม่หมอมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณสองคนเนี่ย จะหันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้นนะคะ หันหน้าเข้ามาคุยกันบางท่านที่โสดเนี่ยอาจจะมีเด็กน้อยเข้ามานะคะ แต่ก็ให้ระวังเพราะมันติดเดวิลคือมันเป็นรักที่แบบเหนื่อยๆอ่ะ คือความสัมพันธ์เป็นลักษณะพูดคุยแต่การพัฒนาความสัมพันธ์มีไหมยังไม่มีคือได้เข้ามาพูดมาคุยนะเราเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นนะแต่ถามว่าวางแผนอนาคตร่วมกันได้ไหมยังเดวิลเนี่ยหมายไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นมือที่3เป็นรักสามเศร้าเสมอไป มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้แต่มันก็ไม่ใช่เสมอไป มันอาจจะหมายถึงปัญหาพันธะทางเรื่องของแบบ งานที่หนักมากหรือหนี้สินลุงลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพันธะเขาอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วเราอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วหรือเราอาจจะมีลูกมีพันธะมีครอบครัวพ่อแม่ที่เราต้องมาดูแลแล้วเรายังไม่สามารถที่จะแบบมาพัฒนากันสองคนให้แบบ ให้พัฒนาแบบคบกันแต่งงานกันได้อะไรเงี้ยมันยังไม่ใช่ลักษณะนั้นมันมีเป็นไพ่ลักษณะว่าได้พูดได้คุยกันอยู่แต่คุยกันเรื่อยๆอย่างหาสาระอะไรไม่ได้ ก็คือเหมือนกับว่าอยู่กันนะตอนเนี้ยแค่ปัจจุบันตอนเนี้ย คนโสดแม่หมอก็อยากให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะไพ่ขึ้นมาเตือนว่าจะมีคนเข้ามาแต่เขาจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะติด Devil ติด The Hermit เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า อันนี้พูดตรงนะเหมือนได้กันก็จริงอะแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะเป็นลักษณะอย่างนั้นแล้วไพ่เราเข้าติด New Love แล้วตำแหน่งคนรักได้ The Strength เหนื่อยรักใหม่ที่เข้ามาอาจจะเป็นคนอายุมากกว่าแต่ค่อนไปทางคนอายุน้อยกว่าค่ะหรือคนนิสัยเด็กเข้ามาพูดเข้ามาคุยแต่ว่าไม่พัฒนาความสัมพันธ์ อาจจะเป็นชาวราศีกันชาวราศีธนูนะคะก็ได้ หรือชาวราศีสิงห์ ราศีกุม เมถุนที่เจอนะ เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็อาจจะก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่สรุปค่ะ3ถ้วย The Lovers The Fool อัศวินถือถ้วย3ถ้วยเนี่ยก็ อาจจะมีข่าวดีเฉลิมฉลองคือมันก็มีเรื่องให้แบบ ได้มีความสุขบ้างมันก็ไม่ได้เศร้าอย่างเดียว แต่ว่าใจคุณอะติด3ดาบใจคุณรู้สึกคุณอกหักคุณผิดหวังคุณเฟลใจคุณจะรู้สึกอย่างนั้นแต่คุณจะรู้สึกอย่างนั้นนานไหมไม่จ้าไม่นะคะคุณก็จะแบบพยายามที่จะ ถอยออกมา retreat นะคะถอยออกมา move on คือเราจะรู้สึกเราไม่อยากเอาตัวเองไปจมกับขี้นานแม่หมอต้องบอกเลยว่าไม่อยากจะเอาตัวเองไปจมกับแบบความทุกข์อะไรพวกนี้นานไม่ใช่ฉันฉันต้องหาคนที่แบบมีความหาคนที่คบและชีวิตฉันดีขึ้นมังกรจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะ The Lover เนี่ยมีคนเข้ามาค่ะอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่า1คนนะคะอาจจะมี2คนเข้ามานะคะแล้วก็บางท่านเนี่ย รักสามเศร้ามันเป็นไปได้ไหมคือเขามีใครอีกคนหนึ่งเป็นไปได้ไหมบางคนมีโอกาสเป็นไปได้ The Lover นะคะ The Fool น่ะเด็กน้อยนะคะอาจจะมีเด็กน้อยเข้ามาหรือลักษณะความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังไม่ได้ผูกมัดสำหรับคนโสดนะเป็นลักษณะแบบ กิ๊กกิ๊กกันอยู่อะไรอย่างงี้หรือแล้วก็ The Fool จริงก็เป็นไพ่แบบ ยังไม่ได้คิดอะไรใช้ชีวิตสนุกสนานสำเร็จเทเมาหรือแบบใช้ชีวิตตามใจฉันไปก่อนยังไม่ได้ค่อยแคร์ความรู้สึกของคนอื่นสักเท่าไหร่ อัศวินถือถ้วยนะมีคนเข้ามาจีบนะคะแต่จีบในช่วงโควิดเนี่ยยากเนาะจะไปเดทดูหนังก็ไม่ได้จะไปกินข้าวก็ไม่ได้จะไปเจอกันก็แบบต้องปิดหน้ากากตัวจริงตรงปกหรือเปล่า ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเดทยากจังเลยคนที่จะมีความรักในช่วงนี้อัศวินถือถ้วยนะคะอาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเข้ามาหรืออาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณก็ได้เป็นลักษณะคนพูดจาดีคารมดี ดูเหมือนเจ้าชู้อะแล้วก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง ถ้านี่ไม่ใช่เขานี่อาจจะเป็นคุณก็ได้คือคุณจะรู้สึกแบบ ฉันอยากใช้ชีวิตของฉันไปเรื่อยๆฉันมีความสุขกับชีวิตฉัน ฉันอยากจะทำอะไรฉันก็จะทำแบบ สไตล์แบบติสอะเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะคือไม่อยากจะถือสาไม่อยากจะคิดอะไรกับมันเยอะแยะ มาดูไพ่ Oracle ค่ะใบแรก New Love เนี่ยอาจจะมีคนใหม่เข้ามา แต่ว่า The Strength อาจจะเกี่ยวข้องชาวราศีสิงห์ถ้าไม่ใช่สิงห์คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อมากแม่หมอเลยบอกเลยว่าดื้อมากสเปคสูงมาก แล้วก็เจ้าชู้ได้ไหมก็มีโอกาสเป็นคนที่เลือกเยอะอะ ตัวเราเนี่ยบางท่านที่เป็นสายเปย์ก็ระมัดระวังนะคะ นะเรื่องของการเงินเรื่องเงินก็จะเปย์ใครก็คิดดูให้ดีก่อนถ้าไม่ใช่เปย์นะคะก็อาจจะเป็นแบบ สามเศร้าอีกแล้วคุณอาจจะมีอยู่แล้วและมีคนเข้ามา อย่างนี้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีเนี่ยคุณก็เอ็นดูไปหมดซะทุกคนเลยนะคะ ใบต่อไป trust อาจจะเกี่ยวข้องชาวราศีกุมไพ่บอกว่าสถานการณ์นี้บอกให้คุณเอาไว้ใจเนี่ยคือบางทีคุณรู้สึกคุณไม่ไว้ใจคนรักคุณ เถียงกับคนรักคุณมีปัญหาด้วยเรื่องหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆแล้วคนก็หงุดหงิดใส่เขา ไพ่บอกว่า เขาเองเขาก็เสียใจแล้วเขาก็เจ็บมาในอดีตเหมือนกัน แต่ถามว่าเขาอยากจะเลิกกับเราไหมไพ่บอกยังไม่เลิกนะและนี่คือแบบเขาบอกว่าเขายังไม่อยากเลิกจริงๆแต่ตัวเราอะเรารู้สึกเราไม่เอาเราคุยแล้วเราก็แบบหงุดหงิดอะคุยกับเธอแล้วหงุดหงิดเราเสียใจกับเธออะ Finance and Career เนี่ยการงานการเงินเนี่ยเป็นอุปสรรคในเรื่องของความรัก ช่วงนี้ก็การเงินการงานอะไรพวกนี้เราต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะตำแหน่งคนรักได้ไพ่ The High Priestess คนรักคุณเป็นคนรักสวยรักงามหรือเปล่า หรือบางท่านอาจจะแบบ ผู้หญิงคบผู้หญิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ทีเนี้ย ถามว่า Finance and Career แม่หมอไม่แน่ใจนะว่าคุณไป คือไพ่ The High Priestess มันตีได้หลายความหมาย มันตีหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรคุณไปบนคุณจะไปขออะไรไว้หรือเปล่าเป็นลักษณะผู้หญิง ถ้าไม่ใช่ ดูคนรักจะรู้สึกใช้เงินบางอย่างโดยที่ไม่บอกเราไม่เปิดเผยกับเราอะ มันก็ตีได้หลายอย่างรวมๆเนาะแต่ก็ สรุปรวมๆแม่หมอนะที่แม่หมอเห็นนะคะเดี๋ยวนี้คุณจะงอนคนรักแต่งอนแล้วเดี๋ยวก็กลับมาคุยกันคุยกันแต่ก็ยังมีงอนกันงองแงงกัน ก็จะแบบมีเถียงกันแล้วคุณจะรู้สึกแบบไม่อยากที่จะง้อคนรักไม่อยากจะคุยฉันอยากจะเดินออกมาฉันอยากเลิก ฉันไม่อยากจะสนใจ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคนโสดเนี่ยก็มีคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่อยากที่จะให้ทุ่มเทใจเพราะมันติดเดวิลมันติดปัญหามันยังมีอุปสรรคแล้วก็มีเรื่องของการที่แบบต้องปรับตัวเข้าหากัน นะคะอันนี้ก็เป็นคนของคนโสดและคนมีคู่ โอเควันนี้ก็แม่หมอก็ลาไปก่อนนะท่านใดชอบแม่หมอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่อที่ Facebook หมอตาไพ่24และที่ปรึกษาปัญหาหัวใจสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย